อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโกงเกม Dragon City นะครับ ก็เพชรเก้าเก้านะครับ แล้วก็อะไรตันหมดนะครับก็ไปดูกันเลยครับ ตอนแรกกะจะไม่สอนนะครับ ก็กะจะเล่นเองนะก็มาเผื่อแผ่ชาวบ้านเขารู้กันบ้างนะ แล้วก็มา เข้าเว็บนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอันลอก ก็วางไปนะครับ แล้วก็กดไปเลย เนี่ยจะได้หน้าตาเว็บแบบนี้มานะครับ ก็ ช่างมันก่อนครับ เปิด Dragon City ของคุณเลยครับ ของเพื่อนเลยนะครับ แล้วเข้า Dragon City นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อืม ผมแนะนำนะครับว่ามันใช้ได้จริงนะครับโปรนี้ แบบโกงแล้วกันครับ เรียกว่าโกงแล้วกัน นี่ครับตรงกรอบสีทองนะครับ กดนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ กดที่ขวา ที่ขวานะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ดูฉบับต้นไปดูรหัสต้นฉบับนะครับ นี่ครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษก็ หนึ่งสองสามสี่กดสี่นะครับกดสี่ ไปเลยจะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็กดปิดไปเลยนะครับล็อกซี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด Control นะครับ Control บวก F นะครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ หรือเนี่ยครับไอตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเขียนให้ดูก็ได้นะครับ เนี่ยนะไอตัวเนี้ย เนี่ยครับไอตัวที่อยู่ตรงแป้นพิมพ์ครับเนี่ย ให้กดไปเลยแล้วก็กดกดตัวนี้ค้างไว้ครับ แล้วก็กด F นะครับ อ่ะแล้วก็ให้พิมพ์คำว่านี่เลยนะครับ เนี่ยให้พิมพ์คำว่านี่เลย นะครับ วางไป ก็แล้วก็ เขียนแบบ E Q U E S แล้วก็ T นะครับ แล้วก็ให้เพื่อน copy นะครับ ตรงนี้ครับ copy ตามเลย นี่ครับแล้วก็ลงมาแป๊บนึง นี่ครับแค่นี้นะครับ กด ออกแล้วก็นี่ครับ อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอรีเซ็ต เว็บใหม่แป๊บนะครับ นี่ครับแล้วก็มาใส่ช่องแรกเลย โอ้ยอะไรเนี่ย ใส่ช่องแรกครับโอ้ย ใส่ช่องแรก ใส่ช่องแรกวางครับ แล้วกด play ไปเลยครับ เอ้ยกดเล่นไปเลยครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับอันนี้จะปรับเป็นรูป Dragon City ให้เรานะครับก็ รอนะครับ เดี๋ยวขอสำรวจกันแป๊บนึงครับ รอนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกนี้เกะกะนะครับเราสามารถกดกากบาทไปทีละอันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้นะครับ อ่ะมันจะเหลือแค่นี้นะก็ช่างแม่ง จะขึ้นนักสตีก็รอสักครู่นะครับ ก็เพื่อรอสักครู่นะครับ รอเลยครับรอเลย อ๋อเร็วสิครับ มีเวลามากพอแล้วเร็ว อันนี้ครับมาเข้ามาแล้วก็ นี่ครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย อ่ะ นะครับ อันนี้นะครับก็ เพชรก็จะมีเก้าเก้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ ทองเลยช่างแม่งนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราก็สามารถ เราก็สามารถซื้อตัวได้นะครับเดี๋ยวจะซื้อให้ดู แต่ว่าไม่หลอกจริงๆนะครับ เดี๋ยวซื้อตัวให้ดูนะครับ อันอย่าซื้อตัวนี้แล้วกันแต่ว่าตัวนี้ กดแป๊บ นี่ครับมันก็จะรอแบบนี้ ให้เพื่อนจะทำอะไรก็ได้นะครับเร่งเพชรก็ได้ เร่งเพชรให้ดู ก็ผลไม้ก็เลี้ยงไม่จำกัดนะ ถ้าเพื่อนจะทำอะไรก็ทำนะครับส่วนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ